ท่านนายกรัฐมนตรียังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปหาแนวทางเป็นแนวความคิดในการช่วยเหลือด้วยให้พี่น้องประชาชนได้รับการเยียวยาและก็ได้รับผลกระทบเนี่ยเดินเร็วที่สุดครับไม่ต้องรอให้น้ำลดแล้วจึงเข้าไปประเมินความเสียหายทั้งนี้เนี่ยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดประชาชนเกิดความสบายใจว่ารัฐบาลเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะฮะส่วนประชาชนที่อังกฤษขายอยู่ในบ้านหากมีความจำเป็นเขาบอกว่าที่จะต้องขอความช่วยเหลืออพยพออกจากพื้นที่หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยก็พร้อมให้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นเพื่อดำเนินการช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ
ค่ะ สืบเนื่องจากความช่วยเหลือนะคะยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของการช่วยเหลือค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กำชับค่ะทุกหน่วยงานนะคะเร่งสำรวจความเสียหายของพี่น้องประชาชนแล้วก็เร่งฟื้นฟูเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนท่านนายกเน้นย้ำนะคะว่าต้องรวดเร็วที่สุดค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เดินทางนะคะไปยังอำเภอท่าช้างค่ะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่นั่นเองซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในประเทศไทยของเรานะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยมีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 3,611 ครัวเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 9,708 รายค่ะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบกับอุทกภัยนะครับบริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำน้อยล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่และก็จากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ล้นตลิ่งเข้าทุ่งวิหารขาวและก็ทุ่งพิกุลทองนะครับประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน 5 หมู่บ้านด้วยกันแล้วก็โดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ขึ้นรถของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีครับตรวจติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณโดยรอบวัดพิกุลทองซึ่งสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีในขณะนี้ระดับน้ำแนวโน้มลดลงตามการระบายของเขื่อนเจ้าพระยานะครับซึ่งจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งวางแผนเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยเร็วที่สุดโดยทางจังหวัดเองเนี่ยได้มีการเตรียมแผนเร่งผันน้ำและก็ระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้สัมพันธ์สอดคล้องกับระดับน้ำที่ลดลงของแม่น้ำเจ้าพระยาและก็แม่น้ำน้อยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่โดยเร็วนะครับโอกาสนี้เองนะท่านนายกรัฐมนตรีก็ถวายพวงมาลากราบสักการะพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนีนะครับหรือว่าหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประธานพรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศครับเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สอบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยความห่วงใยและก็กล่าวว่าสิ่งที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็รู้สึกเจ็บปวดนะครับเช่นกันเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมพร้อมให้กำลังใจประชาชนทุกคนด้วยให้ร่วมกันผ่านพ้นความลำบากครั้งนี้ไปให้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ และท่านนายก
รวมทั้งกำชับเนาะเขาบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยเร่งสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่นะคะ แล้วก็เร่งเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ ตามหลักเกณฑ์และก็กฎระเบียบที่กำหนด โดยรัฐมนตรีค่ะ โดยทางด้านของรัฐบาลนะคะ จะเร่งแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด ทางนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ย้ำค่ะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญในการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชน ให้ทราบถึงขั้นตอนในการให้ความช่วยเหลือหากจังหวัดนะคะได้สำรวจความเสียหายเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เร่งดำเนินการประชุมกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ โดยไม่ต้องรอการสำรวจความเสียหายให้สิ้นสุดทุกด้าน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุด และก็นอกจากนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ยังไปทักทายกับเด็กๆน้องๆนะคะในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้มีการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยี และทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเรียนให้สอดคล้องตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และการพัฒนาประเทศทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะคะ เพื่อเรียนจบออกมาแล้วจะได้มีงานทำมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันค่ะ
ครับผม ใช่